โอ้ ยกร่องปลูกมันนะครับผมมาดูผานช่างผีประดิษฐ์ โอ้ นี่นะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ซูมเอาดีกว่าเดินตามไม่ทันเขา ดูเพื่อนๆดูดินนะครับผมดูดินที่มันพุ่งขึ้นมานะ นี่ เอาไว้ขนาดนี้ก่อน ก็สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกคนนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเอ็มคนล่าฝัน โอ้ แฮนด์จะเตี้ยๆหน่อยๆนะผมไม่ได้ตั้งขึ้นนะครับ นี่ เป็นผานโอบนะครับผานโอบใส่กับรถไถนาเดินตามแล้วก็ยกร่องปลูกมัน เดี๋ยวรอบหลังเราก็จะมาแหวกแหวกจากนี่มานี่แหวกจากนี่มานี่นะครับ เราทำตัวแหวกเอาไว้แล้วก็ใส่ปุ๋ยแล้วก็ใส่ปุ๋ยเสร็จก็แหวกใส่ร่องนะครับแหวกกลบนะครับ ไป ย้อนแสงกันหน่อยนะ โอ้ สวยเลย เตี้ยไปหน่อยนะครับไม่รู้เตี้ยแล้วว่าคนสูงก็ไม่รู้นะ อ่ะเอาไปดูแบบเลนส์วายดีกว่า จะได้เห็น หลายๆมุม โอ้ยหอยเชอรี่ หอยเชอรี่นะครับผมเดินเก็บหอย ได้สักสิบตัวก็พอต้มนะครับต้มแล้วก็ ตำ มะละกอ ตำส้มตำ โอ้ยเก็บหอยก่อน หอยเยอะยังวะ โอ้ย ตัวใหญ่ด้วย นอกเรื่องแล้วทีนี้ นอกเรื่องแล้วเริ่มไม่ใช่ถ่ายคลิปแล้วเริ่มเก็บหอยแล้ว <laughs> โอ้ ถ่ายแบบนี้ก็สวยเหมือนกันนะครับ แต่ว่าย้อนแสงหน่อย เน่เน่เน่แต่เจ๊เดี๋ยวก่อน โอ้ยเต็มมือแล้ว ขอนอกเรื่องนะครับผมขอเก็บหอยก่อน โอ้ย จะได้ตำส้มตำจริงๆตัวนี่ ฮะ แตดมา ไหนนะ พี่เขียวมาทำอะไรนะมาปลูกมันช่วยหรือว่ามาทำอะไรนะครับ ไหนอะ นู่น อ๋อสู้เขาพนม <laughs> ไปเดินต่อนะครับผมเดินหาเก็บหอยนะไม่ใช่อะไรนะครับ นั่นนั่นนั่นเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว เสียบ่เนาะ โย สาดเยอะข้างหนึ่งวะ มันสาดเยอะข้างหนึ่งข้างหนึ่งไม่สาด อืมเอาไป ไม่ตามแล้ว ไม่ตามแล้วไม่ตามแล้ว เก็บหอยก่อนเก็บหอยก่อน โอ้ยเก็บหอยก่อนเก็บหอยก่อน โอ้ยไม่ทันเขาแล้วเก็บหอยก่อน เก็บหอยเก็บหอย เสียดายเด้ไม่ได้มาเก็บช่วงเขาไถนะครับ เอาละเต็มมือละบัดนี้ ฮะ ได้สองรอบแค่นั้นแหละ อ่ะ รอบสุดท้ายนะครับ ระวังเด้อขึ้นขนาดเด้อ เดี๋ยวมีช็อตเด็ดนะ โว้ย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  โอ้ยเหยียบทิ้งเหมือนเดิมอ่ะ เองก็เอาลงล้อหนึ่งเองก็ไถมาฮะ ไม่ใช่ลงล้อหนึ่งเอาลงทั้งหมดนะ <laughs> อ่ะเสร็จ แปลงนี้ ก็คลิปนี้นะครับ ได้กับข้าวแล้วหอยเชอรี่ อ้าว ขึ้นได้ไหมล่ะนี่ ทางขึ้นมีให้ขึ้นก็ไม่ขึ้นเนาะบัดนี้ ก็คลิปนี้ก็ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้นะครับ โย่ หมดกัดหมดกัด